ถ้าจะเน้นที่คุณภาพก็ลองยางตัวนี้กันดูหน่อยไหมครับ กับชุดล้อขนาด สิบหก นิ้วพร้อมยาง Bridgestone All Terrain สวัสดีนะฮะวันนี้อยู่ที่ร้าน Ronin Garage นะครับผมวันนี้ลูกค้าสั่งประกอบล้อติดตั้งนอกสถานที่นะครับผม ลูกค้าเนี่ยบอกว่าเขาขับนาวาร่าหาล้อสวยๆ ยากจังพอมีไหม ต้องบอกว่าล้อนาวาร่าเราก็พอมีนะ แต่ว่าลายนี้ไม่ว่าจะเป็นนาวาร่าหรือกระบะหกรูร้อยสามเก้าก็มีเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมคือต่างกันแค่ตรงกลางนะ ถ้าเป็นหกรูร้อยสามเก้าเนี่ยฝากลางจะใหญ่ๆหน่อย อ่าแค่นั้นเองนะครับผมนอกนั้นเหมือนกันหมดตัวนี้มาพร้อมยาง Bridgestone Dueler นะครับ All Terrain ตัวนี้เป็นยาง สองสี่ห้า เจ็ดสี่หก ลูกค้าเป็นกระบะเตี้ยนะครับผมอยากใส่ยางให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะยัดได้นะครับ ก็ตัวเตี้ยนี่มากสุดก็ สองสี่ห้า นี่ถือว่าใหญ่แล้วนะอาจจะมีเฉียดซุ้มหรือว่ายังไงต้องไปดูกันหน้างานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมยางนะจุดเด่นอยู่ที่ยาง Bridgestone นะครับผมตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ตัวตัวใหม่ล่าสุดของเขาแต่ก็ไม่เรียกว่าใหม่นะเป็นปี สอง ปีนะแต่สำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพ บอกว่าอยากได้ยางที่ดีหน่อย แต่ว่ายังไม่กล้าโดดไปถึงขั้นแบบว่า บี เอฟ อะไรมันโอ้โหนั่นมันงบมันเกินไปอะไรอย่างนี้ อยากได้สายนิ่มเงียบเออแต่แล้วแล้วตัวนี้ก็ต้องบอกว่าแน่นอนพอเป็น Bridgestone เนี่ยใครๆก็รู้นะจักนะว่ามันเป็นยางระดับโลก ในเรื่องของความน่าไว้วางใจนี่คือขีดสุดอยู่เลยนะครับบวกกับเกตัวนี้เขาอัปเกรดมาเนี่ยแก้มยางทนทานขึ้นอะไรขึ้นหลายอย่างเสียงก็เงียบแถมนุ่มนวลด้วย ใครสนใจชุดนี้อยากได้เป็นแม็กตัวอื่นอยากได้เป็น สิบแปดก็ได้เป็น ยี่สิบ สอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ